ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับต้องบอกว่าการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นับว่าเป็นการงานที่ดีและก็ลงตัวกันเป็นอย่างดีเพราะเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่แล้วนะครับในเรือนการงานของคุณในเรือนของราศีเมษนั่นเองเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสเรื่องการงานจะถูกขับเคลื่อนด้วยความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองเพราะพฤหัสเองนะครับก็มาจากภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จเมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการงานของคุณงานของคุณก็จะถูกกระตุ้นด้วยแรงของความสำเร็จที่จะทำให้คุณนะครับหยิบจับอะไรเกี่ยวกับการงานหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีเหตุปัจจัยของความสำเร็จก่อตัวขึ้นมานั่นเองส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎนะครับนับว่าเป็นจุดที่ลงตัวนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับการงานของคุณที่จะทำให้การงานของคุณมีความสำเร็จก่อตัวขึ้นมานั่นเองครับและนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวแห่งความสำเร็จคือดาวพฤหัสยังอยู่เคียงข้างกับดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันแบบนี้ก็ยิ่งเป็นการเกื้อกูลความสำเร็จเข้าไปใหญ่นั่นเองและนอกจากนั้นอิทธิพลในเรือนของการงานเองก็ยังมีดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญาอยู่ในเรือนการงานอีกด้วยครับทำให้นะครับทุกๆอุปสรรคของคุณในเดือนนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับคุณก็สามารถคลี่คลายในการแก้ไขปัญหาด้วยปัญญาของคุณให้ผ่านไปได้ทั้งสิ้นเลยทำให้นะครับในเดือนนี้ด้านการงานของชาวราศีกรกฎมักจะมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นและก็มีเรื่องราวของการลงตัวเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานอย่างต่อเนื่องกันตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับต้องบอกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวด้านการเงินคือดาวอาทิตย์นะครับโคจรไปอยู่ในเรือนเมษภพเรือนของการงานและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดคือความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎที่คาดหวังเงินใหญ่เงินก้อนโตหรือความสำเร็จด้านการเงินในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีเพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดกันเลยทีเดียวครับและก็ยังอยู่เคียงข้างกับดาวคู่มิตรใหญ่อย่างดาวพฤหัสอีกด้วยส่งผลทำให้การเงินของชาวราศีกรกฎเองมีจุดของการขับเคลื่อนในทิศทางที่ดีมากๆซึ่งหลังจากวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวอาทิตย์ของคุณหรือดาวการเงินก็จะยกออกมาจากเรือนของราศีเมษนะครับในเวลาของ 13:41 น.ของวันที่ 15 เข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภเรียกได้ว่าจุดตรงนี้อาทิตย์หรือดาวการเงินของคุณก็ยังติดตำแหน่งของอุจจาภิมุขอยู่ก็ยังมีตำแหน่งที่แข็งแรงอยู่ดีนั่นแหละครับและก็สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือภพเรือนของดาวการเงินของคุณที่โคจรไปอยู่ตรงนี้ยังเป็นเรือนของลาภะลาภะคือเรื่องราวของโชคลาภลาภะคือเรื่องราวของความสำเร็จเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่ดาวการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของโชคลาภเท่ากับว่าชาวราศีกรกฎคนไหนคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการฟลุกหรือในเรื่องราวของการเสี่ยงโชคแล้วก็ ก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการเสี่ยงได้อยู่เพราะเนื่องจากว่าดาวการเงินยังติดตำแหน่งที่แข็งแรงอยู่อย่างอุจจาภิมุขและก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะเรือนแห่งโชคลาภแบบนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับกับการที่คุณจะได้โอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับในเรื่องราวของความเสี่ยงเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนั่นเองส่งผลทำให้นะครับถือว่าการเงินของชาวราศีกรกฎตลอดทั้งเดือนนี้นับว่าเป็นเดือนที่ดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับต้องบอกว่าความรักของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นความรักที่อาจจะไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะครับตลอดตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30อดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรียกได้ว่า 1-30 ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่4นะครับเมื่อดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวตัวแทนของความรักของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีมิถุนเรียกได้ว่าดาวศุกร์ณจุดตรงนี้เป็นภพเรือนของวินาศส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นจุดของการอึดอัดหรือไม่ค่อยลงล็อกไม่ค่อยลงรอยในสิ่งที่ควรจะเป็นต้องอดทนเฝ้ารอนะครับรอให้ถึงจังหวะวันที่30พฤษภาคมก่อนนะครับในเวลา 23:51 น.รอให้ดาวศุกร์ของคุณมาอยู่ในการกุมลัคนาของคุณหรือเข้าไปสู่ในเรือนกรกฎในจุดตรงนี้แหละครับที่จะส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎเองจึงจะเริ่มมีความสำเร็จในเรื่องของความรักเกิดขึ้นใครที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราววิถีชีวิตที่คุณจะได้เจอกับคู่ที่ถูกใจเข้ามาในช่วงเวลานี้เพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งความสุขความบริบูรณ์และก็ดาวแห่งความรักมากุมชะตาก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์การได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเกิดขึ้นได้นั่นเองและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าหลังจากวันที่30พฤษภาคมเป็นต้นไปเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามาแล้วมันก็ยังไม่พอครับดาวอังคารเองก่อนหน้านั้นก็ยังย้ายเข้ามาก่อนเฝ้ารอคุณอยู่แล้วตั้งแต่วันที่10ฉะนั้นเวลาจังหวะที่เรียกว่าศุกร์กับอังคารเจอกันแบบนี้เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันอยู่เคียงข้างกันสร้างเสน่ห์เป็นอย่างดีทำให้ชาวราศีกรกฎจะมีเสน่ห์เป็นอย่างดีครับในการที่จะดึงดูดเกี่ยวกับคนรักเข้ามาสู่ชีวิตคุณทำให้คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่ถูกใจนั่นเองนอกจากนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30ค่อนข้างที่จะจุดชืดนิดนึงนะครับมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับความรักแต่พอหลังจากวันที่30เป็นต้นไปความรักก็เริ่มลงตัวมีจุดของการเข้าใจกันมากขึ้นและก็มีจุดของการสานสัมพันธ์ที่จะพัฒนากันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำฉะนั้นนะครับความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อาจจะต้องเฝ้ารอจนถึงวันที่30กันเลยทีเดียวจึงจะเป็นจุดที่เรียกว่ารักของคุณจึงจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดที่คุณจะลงตัวในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักความรักนะครับก็จะไปดีในช่วงของปลายเดือนนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับโดยภาพรวมแล้วของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ ยังนับว่าเป็นเดือนที่ดีอยู่ เป็นเดือนที่คุณจะสามารถขับเคลื่อนชีวิตในเรื่องการงานให้ก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ ในเรื่องการเงินให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ในเรื่องความรักไม่ค่อยดีนัก แต่ปลายเดือนก็ดีเช่นเดียวกัน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ